ดีๆ เสียงดีตากล้องเล็งดีๆครับ ความสูงประมาณ100เกือบ150 เมตรลมตกนะครับ ลักษณะแบบลมฝนลมแรก การเล่นว่าวจุฬาสนุกตอนที่มีการดึงนี่แหละครับ มีการดึงเยอะแบบนี้ครับสนุกดี นะครับ มีการดึง นะครับสนุกดี เห็นไหมครับ ต้องใช้ถุงมือนะครับไม่มีถุงมือดึงไม่ได้ นะครับอุปกรณ์ที่มีก็มีต้องมีตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้ป้องกัน เอาไว้ล็อกเชือกกันหลุดมือนะครับ ถ้าลมแรงมากกว่านี้เวลาเอาลงจะต้องใช้ตัวนี้ ยึดติดกับขด เสียงคันธนูไม่ดังเท่าไหร่เพราะว่าลมไม่แรงจัด เห็นไหมครับลมตกลมตก ลมตกว่าจะมีอาการตาย แต่ก็พอใช้ได้ ถ้าลมแรงกว่านี้เสียง อืดหรืออืดจะดังกว่านี้นะครับ มันอยู่ใกล้พ่อ จะพูดจัด ลมขนาดนี้ถือว่าประมาณ 70% นะครับ นี่ค่อนข้างนิ่งนะครับเนื่องจากลม ไม่แรงมากนัก ก็จะนิ่งถ้าแรงมากก็ว่าจะเริ่มส่าย นะครับ เป็นลมแรกของปี55นะครับเนี่ย สีแดงเหลืองตัวล่าสุด ทดลองขึ้นครั้งแรกครับ เห็นไหมครับ ใช้ได้นะครับ คู่ข้างด้านสีแดงพันกับสายคันธนูอยู่นะตอนนี้ เลยทำให้ ไม่ดูไม่เรียบร้อยนะครับ วันนี้วันที่
22.
22นะครับวันที่22มีนานะครับลมแรกของปี ผมตั้งท่ารอมาหลายวันคิดว่าปีนี้ไม่มีลมซะแล้วนะครับปีนี้มี วันที่22มีนาเป็นลมภาคบ่าย ขณะนี้เวลาประมาณ 5 โมงเย็นครับ ไม่กล้าปล่อยยาวกว่านี้เนื่องจากมีสายอากาศวิทยุอยู่ แต่เสาอากาศวิทยุห่างออกไปประมาณสัก300 เมตรนะครับแต่ก็คงไม่ถึง
พอยัง
5 นาทีปิดกล้องนะครับตากล้อง ใช้ได้ครับน้ำหนักของ ตัวว่าวทั้งซ้ายทั้งขวาใช้ได้นะครับ ไม่ต้องล้างสายตุงแต่อย่างไรนะครับเห็นไหมครับ